ขาดบ่ได้เนาะจ้าพี่น้องเมนูนี้มันเป็นเมนูประจำของคนภาคอีสานเนาะจ้าแต่ว่าซุมื้อนี้แทบจะทุกภาคเนาะจ้าเพิ่นก็กินคือกันหมดเด้พี่น้องกินบ่ได้ก็แซ่บคือเก่าจ้าเฮ็ดบัดใดกินบัดใดก็แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ยขาดบ่ได้เพราะมื้อสองมื้อได้พี่น้องคิดอยากเลยจ้ามื้อนี้ได้ก้อยลิ่มเลือดมาฝากพี่ฝากน้องแกพี่น้องก้อยแซ่บๆใส่เลือดเป็นลิ่มเป็นลิ่มแซ่บขนาดเด้พี่น้องนัวดีขนาดจ้าส่วนมากคนก็สิคิดว่ามีแต่รอยเลือดเนาะจ้าพี่น้องอันนี้ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องกินใส่หนาวไปเลยจ้าพี่น้องหนาวๆซะแล้วกินก็แซ่บอยู่เด้อล่ะพี่น้องมาเด้อจ้าบัดนี้แล้วๆจ้ากินข้าวนำกันพี่น้องฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คอมเมนต์มาเป็นกำลังแรงใจสาวขาเหียนกับบ่าวโหว่นี่เด้อจ้าพี่น้องขอบพระคุณหลายๆจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาจ้าพี่น้องพามากินข้าวอีกแล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้ได้ ก้อยลิ่มเลือดพี่น้องผักกระเดาแห้งผักกระเดาแห้งอีแม่บักลิ้นฟ้าผักกระไรพี่น้องไม่เกี่ยวน้อยถ้วยเดียว พออบน้อยพี่พี่น้อง อายห่วยห่วยอยู่มาจ้ากินข้าวนำกันจ้า
มาครับกินข้าวน้ำกันครับ
หิวข้าวแล้วเอาช้อนเจ้าไปอยู่
เป็นตาแซ่บคักเนาะ
ผู้มักสด
อืม เอาชิมเบิ่งสักคำก่อน
แซ่บขนาด
อืม
หอม
ขมครับ ขมครับ
ขมยางเดาเหรอ
กว่าจะหมดก็เอวเคล็ดพอดีแหละ ถกแขนเสื้อแล้วคราวนี้อืม
น่าผักเหลืองน้ำ เดี๋ยวกินเป็นปีแล้ว
หอมหอม หอมผักกระเดา
บอกไหมค่ะเป็นผักกระเดาสด ผักลิ้นฟ้ากับผักลิ้นฟ้าแห้งเลยพี่น้อง
จำเป๊ะอะไรคราวนี้ แซ่บกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
เมนูประจำภาค เพราะมันประจำภาคหรือซุมื้อนี้เพิ่นกินทั่วเนาะทั่วไปเลยเนาะ
อืม
ที่ก็จะมีแต่ภาคอีสาน อืมพวง
อืม
พวงห่วง
ขอบคุณครับ
เพิ่นไปต่อยเอา
อืม แม่เก็บมาให้เนาะ ตากมาให้
ผู้เพิ่นมักมันก็ว่าแซ่บเนาะใส่ลิ่มเลือดเนาะแซ่บเด้
เป็นวุ้นไงเป็นวุ้น เป็นวุ้นแล้วเหมือนเรา เหมือนเรากินตับอ่ะ เคี้ยวไปงึบกึบกึบ มักกินแต่ทำไม่เป็น ไม่รู้เขาใส่อะไรบ้าง บางทีใส่ไม่ถูกไม่ถูกสูตรก็ไม่อร่อยเนาะ อืม
กินแบบบ่สู้กันนะ
สุดยอดแล้ว
ทั้งหิวทั้งแซ่บ หมดผักกระเดาไปเลย เป็นยัง แนวหมักเรียหัว เป็นกะละมังกับเหมือน
สู้ไม่ถอยเลยอะ
ถ้าเราบ่แซ่บก็บ่เสียนะพี่น้องเกี่ยงไม่ร้ายเลยพี่น้องไม่ได้ล้างยากดอกถาด คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะพี่น้อง คลิปหน้าสิพามากินข้าวแซ่บๆนำกันใหม่นะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ